Joy Chinese Pool Table นะครับ เป็นโต๊ะที่ใช้ในการจัดการแข่งขันรายการที่ใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศจีนนะครับ ก็คือรายการ Chinese Pool World Championship เป็นรายการที่ใหญ่โดยเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 30 ล้านบาทครับ สวัสดีครับผมรัฐ Thailand Pool Table นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโต๊ะ Chinese 8 Ball นะครับ ของแบรนด์ Joy ครับผมจากประเทศจีน ไซส์อยู่ที่ 9 ฟุต โต๊ะตัวเนี้ยเป็นโต๊ะที่นิยมมาก ๆ ในประเทศจีน เขาถึงเรียกว่า Chinese 8 Ball ครับผม ตัวโต๊ะเนี่ยลักษณะเหมือนโต๊ะสนุกเกอร์ครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กลง ยางชิ่งนะครับ เป็นยางชิ่ง K77 นะครับ หรือว่าเป็นยางชิ่งแบบเดียวกันกับสนุกเกอร์ แล้วก็มาดูตัวชิ่งครับ แบบนี้เป็นชิ่งเหล็กนะครับ ผ้าสักหลาดสำหรับโต๊ะจอยนะฮะ เป็นผ้ายี่ห้อคิวคู่หรือ Station นะฮะ หลุมของโต๊ะ Joy Chinese เป็นหนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของจอยอยู่ที่หลุมครับ หินชนวนที่ให้มานะครับ 3 แผ่นนะครับ ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ 1.80 นิ้วหนามากๆ การตั้งระดับน้ำมีมาให้ทั้งหมด 8 จุดเพื่อความละเอียด และก็การสมบูรณ์แบบในการตั้งระดับ มาดูในส่วนของเฟรมไม้ครับทุกคน เฟรมไม้เนี่ยเป็นไม้เมเปิลคุณภาพสูงนะครับ โครงสร้างเนื้อไม้เนี่ยแข็งแรงทนทานไม่บิดโค้งงอได้ง่ายครับขาของโต๊ะรุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้เป็นเอกลักษณ์นะครับ หรือว่าทรงรูปเพชรนั่นเอง ขนาดความยาวอยู่ที่ 282 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 155 เซนติเมตร ส่วนความสูงนั้นนะฮะอยู่ที่ 85 เซนติเมตร น้ำหนักของโต๊ะตัวนี้นะครับ ถึงจะเป็นโต๊ะพูลขนาด 9 ฟุต แต่น้ำหนักมีมากถึง 900 กิโลกรัมครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจโต๊ะ Joy Chinese 8 Ball นี้นะครับ ติดต่อได้ที่บริษัท Thailand Pool Table นะฮะ ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ